เอาแล้วจำนวนเงินที่ว่าที่นายกจ่ายค่าโดยสารวินมอเตอร์ไซค์ที่แท้จ่ายไม่ครบ เรียกได้ว่ามีการส่งต่อคลิปไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียวจากกรณีที่ว่าที่นายกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาถึงโรงแรมเนื่องจากการจราจรติดขัดเกรงว่าจะมาไม่ทันเวลาแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลประชาชนในเวลา สิบนาฬิกาจากนั้นทีมข่าวช่องแปดตามหาคนขับวินมอเตอร์ไซค์ได้เจอกับนายศักดิ์สยามถนอมศิลป์วินมอเตอร์ไซค์ที่ไปส่งนายพิธาเมื่อเช้านี้นายศักดิ์สยามเปิดใจว่าตัวเองขับวินอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า กำลังจะกลับเข้าวินสุขุมวิท สี่สิบเก้า จู่ๆได้มีผู้หญิงคนหนึ่งคาดว่าจะเป็นทีมงานของนายพิธามาเรียกตัวให้ไปส่งนายพิธาที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อให้ทันเวลาประชุม จากนั้นตัวเองก็รับนายพิธาขึ้นรถแล้วก็ขับไปส่งที่โรงแรมจุดหมายตอนที่นายพิธาขึ้นรถแล้วนางซ้อนท้ายตัวเองมาก็เห็นว่าเขาหล่อมากบุคลิกดีแต่ก็ไม่ทันได้สังเกตชัดๆว่าเขาคือพิธาว่าที่นายกพอไปถึงหน้าโรงแรมก็เห็นว่านักข่าวถ่ายรูปคนที่ซ้อนท้ายวินตัวเองจำนวนมากตัวเองจึงได้จำได้ว่าคนนี้คือพิธาที่เห็นในโทรทัศน์เป็นประจำหลังจากนั้นนายพิธาก็ยื่นเงินให้หนึ่งร้อยบาทแล้วบอกว่าหนึ่งร้อยบาทพอไหมครับลุงตัวเองจึงตอบว่าพอครับแต่ในใจตัวเองก็คิดว่าค่าบริการจากจุดที่รับส่งมาถึงตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ตัวเองก็คิดกับลูกค้าคนนี้แค่หนึ่งร้อยบาทเพราะตัวเองรู้สึกดีใจมากๆและคิดว่าตัวเองวาสนาดีมากที่นายพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีใช้บริการรถของตัวเองแล้วยังถือว่าเป็นเกียรติกับวินมอเตอร์ไซค์ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า มากๆอยากฝากบอกนายพิธาว่าให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสมหวังเพื่อเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นกรณีที่มีคนมาคอมเมนต์ถามเลขป้ายทะเบียนรถตัวเองและหมายเลขวินของตัวเองเลขอะไรนั้นตัวเองอยากจะบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองทะเบียน หนึ่งกไก่ดชดากรุงเทพมหานคร หนึ่งสี่สามศูนย์ และหมายเลขวินเลข ยี่สิบเก้า ส่วนที่มีดราม่าว่าตัวเองไม่ให้นายพิธาซึ่งเป็นผู้โดยสารสวมหมวกกันน็อกขณะนั่งวินนั้นตัวเองขอชี้แจงว่าเมื่อเช้าวันนี้ตัวเองรีบจริงๆจึงไม่ได้ให้ลูกค้าสวมหมวกกันน็อกแต่ก็ขอยืนยันว่าเมื่อเช้าวันนี้ตัวเองขับรถปลอดภัยไม่ได้ขับเร็วแน่นอนสำหรับเงินแบงค์หนึ่งร้อยบาทที่นายพิธาให้เป็นค่าโดยสารตัวเองนั้นตัวเองก็จะนำไปอัดกรอบแล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึก